เรื่องบุญเรื่องบาปนี่ มันต้องพิจารณาให้รู้เห็นด้วยตนเอง จะให้ผู้อื่น ชี้ให้ บางทีมันก็ไม่เชื่อเลย เมื่อมันไม่เห็นด้วยใจอ่ะ บางทีก็เชื่อ สู้การพิจารณาเห็น ด้วยใจของตนเองไม่ได้การพิจารณาเห็นบุญเห็นบาป ด้วยใจของตนเองแล้วอย่างนี้ มันก็ต้องสละบาปออกไป แล้วมันก็ยึดเอาบุญกุศลเป็นที่พึ่งไว้ในใจ นี่มองเห็นโดยตนเองนะ มันก็พอใจเต็มที่เลยบัดนี้ ดังนั้นเมื่อ เข้าใจในข้อปฏิบัติ ดังกล่าวมานี้แล้วก็ขอให้พากันตั้งอกตั้งใจ รักษาจิตดวงเดียวเท่านี้แหละให้มั่นอยู่ในบุญในคุณให้ได้ บุญนี่มันสูญ หายได้เหมือนกันนะ ถ้าเราไม่รักษาจิตใจ ปล่อยใจให้เลื่อนลอยไป เกาะไปคล้องในเรื่องที่ไม่เป็นสาระประโยชน์อะไรนั่น เช่นให้เพลินไปดูมหรสพคบกัน เพลิดเพลินไปในการสังคม ภายนอก จนลืมบุญลืมคุณ ความดีที่ตนทำมาอย่างนี้นะ ถ้าเพลินไปนั้นมันก็ บุญคุณมันเสื่อมไปได้เหมือนกันนะมันเป็นงั้น เหตุนั้นเรากว่าจะได้ทำบุญแต่ละครั้งแสนยาก ฉะนั้นเมื่อได้ทำแล้วก็ พยายามรักษาบุญกุศลไว้ให้ได้ อย่าให้บุญเสื่อมจากจิตใจเลย มีสติสัมปชัญญะ ไปไหนมาไหนอยู่ที่ไหนก็ไม่ลืมจิต ระลึกเข้าไปหาจิต ให้มันเห็นว่าจิตนี่ตั้งมั่นอยู่ในบุญในคุณอยู่ นี่สำคัญนะขอให้เข้าใจ บุญคนนี่ถ้าหากว่า จิตไม่ไม่ชอบแล้ว จิตเบื่อแล้ว มันก็ดับไป มันก็หมดไป ทุกสิ่งทุกอย่างไงว่ามันมีจิตดวงนี้เป็นใหญ่เป็นประธาน เมื่อฝึกฝนอบรมจิตดวงนี้ ให้เชื่อมั่นในบุญในคุณแล้วก็ บุญคุณก็ไม่สูญหายจากจิตเลยนะ จิตก็สงบและเย็นสบายอยู่ด้วยบุญด้วยคุณ ความดีต่างๆ ดังนั้นให้เข้าใจ เหลือแต่ทำบุญแต่รักษาบุญไว้ไม่ได้มันก็ น่าเสียดาย ดังนั้นเมื่อ ได้ทำบุญให้เกิดให้มีขึ้นแล้วอย่าให้สูญ ให้บุญเจริญงอกงาม อยู่ในดวงจิตนี้ เรื่อยไป จะได้เป็นที่พึ่งใน เวลาล้มหายตายจากโลกอันนี้ ไปแล้วเราจะได้อาศัยบุญคุณ ที่เราสะสมใน เวลามีชีวิตอยู่นี่นะ เป็นที่พึ่งอำนวยความสุข ให้แก่ดวงจิตนี้ ต่อไป ชีวิตนี่น้อยนิดเดียวหนึ่ง อย่าว่า อย่าพากันนิ่งนอนใจ เตรียมตัวไว้ ทุกเวลานาที เพราะว่า กิเลส นั้น คอยคุมเชิงอยู่ตลอดเวลา เผลอเมื่อใดกิเลสมันก็เล่นงานเมื่อนั้น กิเลสของคน หนุ่มคนสาว มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง กิเลสของคนวัยกลาง ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง กิเลสของคนแก่ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง นั่นแหละมันไม่ใช่ เป็นอย่างเดียวกันนะ กิเลสคนแก่มันเป็นเหตุให้ห่วงลูกห่วงหลาน ห่วงโน่นห่วงนี่ กลัวเขาจะไม่มีความสุขความสบาย แล้วก็วิตกวิจารไป นี่เรียกว่าความห่วงของคนแก่ คนวัยกลางคนมันก็ห่วง อยากจะร่ำรวยมั่งมีสีสุข มีเกียรติยศชื่อเสียง อยากมีหน้ามีตา เข้าสังคมไหนก็ให้มันสง่าผ่าเผย ให้ถือว่าตนมีเงินมีทองมาก คนก็เคารพยำเกรง นี่เรียกว่ากิเลสของคนวัยกลางวัยกลางคน กิเลสของวัยหนุ่มวัยสาว ก็รักสวยรักงาม เป็นงั้น แสวงหาแต่สิ่งที่น่ารักน่าใคร่น่าพอใจ อยู่อย่างนั้น อันคนหนุ่มคนสาว นี่นะ ฉะนั้นทุกคนให้รู้จักกิเลสในหัวใจตัวเอง ว่ามัน มีอย่างไรบ้างที่อยู่ในใจ นั้น เมื่อกิเลสมันมียังไงอยู่มันปรากฏมันก็รู้นั่นแหละ ทำไมจะไม่รู้ทุกคนย่อมรู้ตัว แต่ว่ารู้ว่ากิเลสมันมีอย่างนั้นแล้ว บางคนก็ไม่คิดที่จะละมัน ยังสั่งสมส่งเสริมมันอีก ให้มัน มีกำลังมากขึ้นโดยลำดับก็มี ถือว่ากิเลสเป็นของดีไป อย่างนี้ ดังนั้นให้พากัน กลัวดูจิตใจตัวเอง ว่ามัน เป็นยังไงอ่ะ เมื่อกิเลสมันเกิดขึ้นตน มีอุบายวิธี กำจัดมันอย่างไร หรือว่าส่งเสริมมันซ้ำเลย นี่ให้พิจารณาดู การไปส่งเสริมกิเลสเลยไม่ดีแล้ว ชื่อว่าเป็นผู้ไม่ปฏิบัติธรรม ชื่อว่าเป็นผู้ประมาท ในธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ในเมื่อได้ มาสมทานมั่นในข้อปฏิบัติ สูงขึ้นไป จากผู้ครองเรือน แล้วอย่างนี้นะ ยังประมาทอยู่นี่มันก็ใช้ไม่ได้ ต้องเป็นผู้เห็นโทษของ ราคะตัณหา เต็มที่เลย เพราะราคะตัณหานี่ มันพาให้เที่ยวเกิดแก่เจ็บตายมาในสงสารนี่นับชาติไม่ถ้วนแล้ว พาไปตกนรกหมกไหม ในอบายภูมิก็ราคะตัณหานี่แหละสำคัญมาก แต่ระลึกชาติหนหลังไม่ได้เฉยๆว่าตนไปตกนรกอยู่นานแสนนานเท่าไหร่ ระลึกไม่ได้ จึง มีความรู้สึกเหมือนอย่างว่า ตนไม่ได้ไปนรกหมกไหมอะไรเลย ตนไม่ได้เที่ยวเกิดแก่เจ็บตายอะไร พอมารู้ตัวเพียงชาตินี้ นึกว่าตนเกิดชาติเดียวนี้ ไอ้อย่างนี้เนี่ยมันเป็นความประมาท